อันนั้นสวยมาก
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
รบกวนพูดเสียงดังๆหน่อยนะลูก
ค่ะ
พูดเสียงดังๆหน่อยนะ
จะพยายาม
ได้ค่ะ
หนูไม่ค่อยเป็นคนเสียงดังเท่าไร
อ่ะ วันนี้ค่ะมาร่วมยินดีเนาะฉลอง 19 ปีสยามพารากอนเป็นไงบ้างบรรยากาศวันนี้
ของบรรยากาศมีคนมาร่วมฉลองเฉลิมฉลองเยอะมาก
ครึกครื้นมากๆ เพราะว่ามีศิลปินดาราหลายท่านมากๆ แล้วก็แบบมีแฟนๆ จากหลายๆด้อม
ใช่ค่ะ
คนเยอะมากๆ เต็มห้าง
ดีใจ
เราได้ร่วมเดินแบบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เออเราได้เริ่มเดินพรมแดงด้วยค่ะ
เดิน
ก็รู้สึกดีใจที่ปีนี้
เป็นพรม
ใช่ ได้มาร่วม ยินดีกับพารากอนค่ะ
ใช่
แล้วออมเป็นไงบ้างได้เดินพรมด้วยเดินพรมแดง
ก็ดีค่ะ แฟนๆ ก็อยู่คอยให้กำลังใจ
อ่า วันนี้แฟนๆมารอเยอะมากเลยบรรยากาศแบบว่าไอ้นี่มากแตกแตนมากวันนี้
ใช่ แน่นเลย ท่วมเลยค่ะ
อ่า
ดีใจค่ะดีใจแล้วก็อยากให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยไปถึงทางอะไรอย่างเงี้ยใช่ห่วงเรื่องเขาจะแบบเบียดกันอะไรอย่างงี้มากกว่าใช่แต่ทุกคนก็คอยให้กำลังใจเราดีมากๆดีใจมากๆ
ใช่
การได้มาร่วมงานวันนี้เขาครบ 19 ปีแล้วเราอยากอวยพรหรืออยากบอกอะไรกับสยามพารากอนไหมคะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับสยามพารากอนนะคะครบรอบ 19 ปีแล้วเป็นแลนด์มาร์คให้กับคนไทยมา 19 ปีแล้วก็ขอให้ กิจการดียิ่งๆขึ้นไปนะคะยินดีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก่อนอื่นเลยก็ขอยินดีด้วยนะคะกับสยามพารากอนแล้วก็อยากให้เป็นที่ที่ คนนึกถึงเสมอแบบนี้ตลอดไปนานๆเลยคือแบบนึกถึงห้างไหนห้างพารากอนอย่างงี
อา
้
เป็นแหล่งที่เราชอบไหมสาวๆมาเดินช้อปปิ้งมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาเดินเพราะว่ามีค่อนข้างที่จะครบใช่ค่ะ
เขาเป็นแบบละเขามีแบบสินค้า luxury เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ใช่
มีอาหารเยอะมันตอบโจทย์ในหลายๆอย่างก็
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะชอบ
ค่ะ
อ่า
ก็มาเดินบ่อย
โอเคมาถามความปังของเราบ้างเพิ่งได้รับรางวัลมา
โอ้
วาย
ท่วมเลย
วาย
ค่ะก็ดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลน่ะค่ะ
พูดดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
ได้ไหมคะพอได้ไหมคะ
ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
รางวัล
ต่อเนื่องค่ะได้รับรางวัล
อ๋อได้ยินไหมได้ยินโอเค ก็รู้สึกดีใจดีใจมากค่ะโดยเฉพาะรางวัลที่หลิงได้มาเป็นรางวัลที่แฟนๆช่วยโหวตก็อยากจะขอบคุณแฟนๆแล้วก็ต้องขอบคุณช่อง3นะคะขอบคุณพี่ดิวด้วยคือรู้สึกขอบคุณทุกคนที่คอย support หลิงออมเพราะว่าตั้งแต่ซีรีส์ใจซ่อนรัก on air จนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่เคยขาดกำลังใจจากแฟนๆเลยแล้วก็คนรอบข้างด้วยก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็โชคดีมากที่ได้อยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อเป็นไงบ้างคือกระแสไม่เคยแผ่วเลยทั้งๆที่ละครจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซีรีส์จบไปแล้ว
ค่ะก็ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกแรงโหวตด้วย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่เป็นคะแนนโหวตหรือว่าคะแนนจากกรรมการอะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ช่วยผลักดันเราแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจดีใจแล้วก็พวกเราก็จะพยายามพัฒนาฝีมือแล้วก็ผลิตผลงานคุณภาพออกมาให้ทุกคนได้รับชมอีกเรื่อยๆค่ะ
แสดงนำ
นักแสดงนำ Girl Love ใช่ไหม อ๋อค่ะ ใช่ใช่ได้ ก็ดีใจดีใจคนบอกว่าเราเล่นเก่งเล่นดีก็โอเคดีใจเลยค่ะ
เออ
ก็เป็นแรงอีกหนึ่งแรงผลักดันดีกว่า แล้วก็แบบเป็นอีกหนึ่งแรงใจที่จะทำให้เราแสดงละครแล้วก็ฝึกพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ
พอเราได้รางวัลนี้คุณแม่ว่าไงบ้างคะกับการแสดงของเรา
คือด้วยความที่แม่อยู่ด้วยในทุกขั้นตอนแม่เขาก็ไม่ได้ว้าวอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าบ้านเราไม่ได้ว้าวในสถานการณ์ไหนอยู่แล้ว
จริงเหรอแต่ว่าแม่ก็ดูดีใจแม่ก็ดูดีใจ
แต่แม่ก็ดีใจ ใช่แม่ดีใจอยู่แล้ว แต่ก็คือแบบยินดีด้วยนะลูกอะไรอย่างงี้ปกติใช่
คุณแม่ภูมิใจไหมออม
ภูมิใจ ก็แบบเขาก็เห็นลูกส่งลูกเรียนเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
เอ้
การันตีทูการัน
แล้ว
ย
เตอร์เนาะ
อะไรนะ
การันตีทูการันเตอร์
การันตีดูการันเตอร์
เออ
ใช
ลิงงง่
งงเหมือนกันอันนี้ยังไม่ทันแต่พูดไปก่อน อันนี้ก็ยังไม่ทันเหมือนกันแต่พูดไปก่อน
อ่า
ใช่ก็นั่นแหละค่ะใช่เขาก็ภูมิใจที่แบบเรามีผลงานออกมา
หลิงหลิงได้
อ่ะ
ส่วนหลิงได้
เจ้าเสน่
รัศมีรางวัล
ห์
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
คือคิดไม่ออกแล้วว่าถ้าไม่ใช่หลิงจะเป็นใคร
ค่ะ
เอ๊
นะ
เฮ้ย
ะ
การันตี
ยังไงบ้าง
อวยไปหนึ่งอวยไป
ไม่
สาว AI สาวมากๆ
หนึ่ง
ไม่คือจริงๆแต่ละคนมีเสน่ห์เป็นของตัวเองแค่แบบคือเราโชคดีมากๆที่มีแฟนๆคอย support คอยชื่นชอบเราก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่แบบร่วมโหวตให้เรานี่ก็เสน่ห์เขาก็มีเสน่ห์ของเขาทุกคนมีเสน่ห์ของตัวเองค่ะแต่ว่าก็ดีใจถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่เขาเรียกว่าเตือนใจเราแล้วกัน
อ่า
ที่แบบว่าไม่อยากทำให้แฟนๆผิดหวังก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆไม่หยุด
อ่า
เป็นรางวัลที่เตือนใจเราให้สวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
ใช่
อ่า
อย่าหยุดสวยอย่าหยุดสวย
อ่า
เพราะเป็นหลิงหลิงอย่าหยุดสวย
อ่า
ใช่ไหมคะ
ก็ดูแลตัวเองเรื่อยๆในด้านต่างๆแล้วกันค่ะ
นี่เมื่อกี้ออมการันตีว่าถ้าไม่ใช่หลิงห
ใช่ค่ะ
เออ
ลิงไม่แบบมันไม่ได้มันต้องเป็นหลิงหลิงอะไรเงี้ย
เออเรา
แสดงว่าเราแบบเสน่ห์เรานี่คือมัดใจออมเลยใช่ไหม
เออมันยังไงนะ
เออ
พอจะมัดใจเธอได้ไหมคะ
โอ้
ผมยาววันนี้
ย ผมฉันก็ยาวนะคะ
เออ
พอจะมัดใจเธอได้หรือ
อุ๊ย ยังมาใจไม่ได้เลยเหรอ
อย่ามัดใจ ก็ต้องดูกันอีกทีว่าผมจะยาวพอหรือเปล่า
เออต้องยาวขนาดไหนคะถึงจะมั่นใจได้
ตะตุ่มค่ะ
อ่า
ก็อาจจะอีกหลายปี
อ่า
ถ้าถึง
ออมคิดว่าหลิงหลิงมีเสน่ห์ตรงไหนที่แบบออมยังหลงรักเลย
เออ
ทุกตรงค่ะทุก
อะไรอย่างเงี้ย
เอออุ้ย
ตรงไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหรือนิสัยเจเจก็สามารถเสกความเสน่ห์แรงให้เราได้อยู่แล้ว
เออ อะไรที่เป็นเขาคือเราหลงหมดเลย
ถูกค่ะคือสวยมากคือแบบไอดอลมากๆ
อ่า
ใช่
พอแล้วลอยเกิน
จับพี่หลิงหน่อยพี่หลิงลอยแล้ว
แล้วหลิงหลิงล่ะ
ลอยละ
เสน่ห์ของออมที่เราหลงรักคืออะไรอาหลิง
เออเสน่ห์เสน่ห์
ความน่ารักของน้องออมค่ะความน่ารักสดใสความเป็นตัวของตัวเองของน้องออมเลยคือความน่ารักของน้องออมค่ะ
เออ
ทีนี้เรื่องที่ถ่ายอยู่ได้ดูหรือยังลูกได้ดูคือเมื่อไหร่
กำลังจะถ่ายกำลังจะถ่ายค่ะ
ไม่ใช่
อ่าค่ะ
เพียงเธอ
ไม่นานเกินรอนะคะปีหน้าได้ดูแน่นอนค่ะใช่
ลุ้นไหมตื่นเต้นไหมเพราะเรื่องแรกเราก็แบบปังมากอะไรอย่างเงี้ยพอเรื่องที่สองแบบ
เปรี้ยงเลย
ก็จริงจริงๆก็แอบกดดันเพราะว่าอยากทำให้มันดีขึ้นแล้วก็
คนตั้งตารอแล้ว
เชื่อว่าแฟนๆก็ตั้งหน้าตั้งตารอด้วยก็เลยแบบอยากทำให้มันดีที่สุดก็เลย
อ่า
นั่นแหละ ไม่หรอ
อ๋อ เปล่าค่ะไม่มีอะไร
อ๋อเห็นส่ายหัวแบบไม่อยากดูอะไร
คุยกับ
ไม่ใช
อย่างเงี้ย่ค่ะโอเคค่ะ
คนรอดูลูก
โอเคโอเคค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากทำให้ดีทั้งเราทั้งคู่อยากทำเรื่องเพียงเธอให้ดีค่ะ
ใช่ ใช่
ออมกดดันไหมเรื่องที่สองคนต้องคาดหวังแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยลูก
เออ
ก็ ไม่อยากใช้คำว่ากดดันอยากแบบคือตัวเรากดดันตัวเองดีกว่าว่าเราอยากทำออกมาให้ดีอยากให้คนเห็นความต่างอยากให้มันสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเราก็พยายามกันเต็มที่เวิร์กช็อปอย่างเต็มที่เลยใช่
เออ มันจะหวานกว่าเดิมไหมคะเรื่องที่สอง
อ๋อไม่ได้บอกไม่ได้หรอกนะคะ
เออไม่หลุดเลย
อ่ะรอดูใช่ไหมรอดู
ไม่หลุดเลยบอกเลยภาคที่แล้วหลุดไปเยอะแล้วภาคนี้เราจะไม่หลุด
<laughs>
ขออีกนิดนึงเห็นว่าไปขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่กัฟ
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
เออ
คุณเก้าคณาวุฒิอะเหรอคะ
อ่า
คุณกราฟ
Lost in Glove Space ค่ะ
อ่า
ก็ได้ไปร่วมมาไปเป็น guest หนึ่งใน guest ของพี่กราฟอะไรอย่างเงี้ยดีใจ นะทำงานด้วยกันมาหลายปีก็เพิ่งได้ร่วมงานกันอีกรอบหนึ่ง
เห็นว่าเต้นสะบัดเลยนะ
นิดหน่อย
นั่นนิดหน่อยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเชอร์ลงเชอร์หลัง
ไม่นิดแล้ว ก็เยอะอยู่
อะไรนะ
<laughs>
ก็เยอะอยู่
ก็เยอะอยู่
เป็นไงบ้าง
ค่ะ
สุดท้ายให้ทั้งสองคนเนาะ
เอออวยพรปีใหม่หน่อย
อวยพรปีใหม่ล่วงหน้าละกันอวยพรปีใหม่ล่วงหน้าลูก
อวยพรปีใหม่นะคะก็ Happy New Year ค่ะทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนค่ะร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะก็ Happy New Year เช่นกันค่ะขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะคุ้มครองให้ทุกคนปลอดภัยนะคะกลับบ้านแล้วก็เที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนกันนะ
เขาดาวเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะสามารถเจอเราได้นะคะ
เอ อ
insert เดี๋ยวนะคะโอเค insert
ลิงออมคะ ลิงออมบ้างนี้ค่ะ
ทางโน้น